สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ก็มานั่งจิบกาแฟนะครับผมริมหนองนะครับผมแถวบ้านนะครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Esso life Freedom นะครับอ่าอันนี้เราก็มารอดู <coughs> ดูดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับผมอ่าดูดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับ ก็มาตั้งแต่ตีห้าครับ <coughs> มาตั้งแต่ตีห้านะครับ อันนี้ก็นั่งอยู่หนองนะครับ อยู่หนองคนเดียวครับเนี่ย ก็ขับรถมาแล้วก็เปิดไฟนะครับ นี่เปิดไฟให้สว่างนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผมของหมู่บ้านหนองหลักนะครับ โอ้โหแม่ง มีมีเสียงธรณีกันแสงด้วยนะ <laughs> เปิดทำไมวะเนี่ย อยู่คนเดียวนะเนี่ย โอ้โหคิดดูครับ อยู่หนองคนเดียวครับ มืดๆครับ มีเสียงเครื่องของของงานศพนะครับ ของ ของธรณีกันแสงนะครับ นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับ แค้มปิ้งกันนะครับอ่าตอนนี้ถ้าถามว่าบรรยากาศดีไหมก็ก็ดีครับ อากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่เป็นแก้วกาแฟครับอ๋อมีกาแฟด้วยนะ นี่กาแฟก็มี น้ำหนึ่งขวดนะครับไว้ข้างล่างดีกว่า มีแก๊สกระป๋อง แก๊สกระป๋องนะครับ เตาแก๊ส เตาแก๊สเล็กนะครับเตาเนี้ย เตาแก๊สเดินป่า นี่ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ <laughs> เอาชีสมาด้วยมีมีชีส อ่ามีชีสด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับว่า อืม นี่ก็มีหม้อครับ เอาหม้อออกมาก่อน อ๋อไม่ใช่เอาเราจะต้มน้ำก่อนนะครับ แต่นี้ก็เป็นชุด ชุดอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับของ สายแคมปิ้งนะครับ ก็มีหม้อ มีอ่ามีกระทะสนามนะครับ มีหม้อสนามครับ ข้างในก็จะเป็นกาต้มน้ำนะ อันนี้เป็นกาต้มน้ำนะครับ อืม อันนี้เป็นเตาแก๊ส นี่ ผมไม่รู้ว่าในกล้องได้ได้ได้ยินเสียงธรณีกันแสงไหมนะครับนะแต่ แต่อยู่อยู่อยู่หนองนี่มันอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ได้ยินชัดมากนะครับนะบรรยากาศได้ครับ แก๊สกระป๋องนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาต่อแก๊สกระป๋องแล้วก็ต้มน้ำกันนะครับ นี่เป็นอะไรเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ตอนนี้นี่ นั่งชิวๆจิบกาแฟครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะ ต้มน้ำก่อนนะครับ ลมก็แรงนะครับ ลมแรงอยู่ มีลมค่อนข้างที่จะเย็นสบายตอนเช้านะครับ <coughs> มดมันจากไหนวะเนี่ย ต้มน้ำก่อนครับ จิบกาแฟ เบาๆก่อนนะครับ อ่า นี่เป็นหม้อ ที่ใช้กับแค้มปิ้งนะครับ ก็จะกระทัดรัดนะครับ แล้วก็จะมีหูจับตรงนี้ นี่ หูจับ เวลาเราผัดเราย่างนะครับ จะได้ง่ายนะครับ อันนี้เราจะเอามา อ่า ย่างขนมปัง ก็ สว่างเร็วมากครับ เมื่อกี้ผมมายังมืดๆอยู่เลย บรรยากาศก็เริ่มมีบัวนะครับ บัว บัวแดง บัวแดง แต่บัวแดงยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่า น้ำในหนองมันยังเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะช่วงประมาณธันวานะครับ บรรยากาศเย็นๆสักหน่อยนะครับ บัวแดงอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเยอะอยู่ ต้องให้น้ำมันลดก่อนครับ เพราะว่าถ้าน้ำลึกๆนะ บัวแดงก็ จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะมันลึกเกิน มันแต่บรรยากาศก็โอเคครับ แต่ ผมว่าจะมาเอาบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เพราะว่า วันนี้ค่อนข้างที่จะมีมีเมฆมีหมอกเยอะนะครับ โน่ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ นี่ มีไอขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน บอกแก๊สก่อนครับ <coughs> ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะครับ บรรยากาศมันโคตรได้อะโคตรชิล ก็เงียบมากครับ เงียบมาก นะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะครับ นี่ครับ ใช้ง่ายครับ พกพาสะดวกนะครับ นี่ โอ้โห บรรยากาศโคตรได้ น้ำร้อนนะครับ ก็ได้แล้ว แกะขนมปังก่อนนะครับ นี่เป็น เป็นเนยครับ เป็นเนย เป็นเนย เป็นชีสนะครับ เราก็จะเอาเนยนี่ใส่กระทะเลยนะครับ แล้วก็ขนมปังก็ย่างลงไปเลย สายแค้มปิ้งไม่มีอะไรยากนะครับผม <coughs> นี่ทุกอย่างนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรยากนะครับผม อ่า สิ่งที่ยากที่สุดนะครับ สำหรับมนุษย์นะครับ อ่า คือสิ่งที่คิดแล้วไม่ลงมือทำครับ อืม บรรยากาศตอนเช้าของหมู่บ้าน <coughs> ของผม ของหมู่บ้านของ ของผมนะครับนี่หมู่บ้านน้องหลักนะครับ อันนี้เป็นชีสนะครับ ว่าเป็นเนยครับ เนย ผมจะเอาเนยตักลงใส่กระทะเลยนะครับ ย่างเลย ใส่เยอะๆเลยนะครับ นี่ โอ้โห ยอด อืม ฉ่ำมากครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดู นี่กาแฟครับ นี่เนยครับ โอ้โห เนยกำลังละลาย อ๋อก่อนครับ เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวไหม้ อ๋อ ลดแก๊สลงก่อน เบาแก๊สลงก่อน อืม ลืม ลืมเอาไข่กระทะมานะครับ เอาแต่เนยมา อ๋อ สุดยอดครับ นี่ โอ้โห ดูดิ ดูดิ หืม โคตรฟินนะครับ ดู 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 บรรยากาศชิวๆนะครับ กาแฟร้อนๆนะครับ ขนมปังแล้วก็ นี่ ดู ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ นี่ ได้ไหม ได้ไหม นี่ ขนมปัง ขนมปังย่างเนยนะครับ แล้วก็บรรยากาศชิวๆครับ มี มีนก อ่า มีนก มีนก มี มีนก มี มีปลานะครับ บรรยากาศได้นะครับ นี่ อืม ขนมปัง เดี๋ยวจะย่างแค่สองชิ้นพอนะครับ กินไม่เยอะ กินไม่เยอะ เมื่อกี้ใช้ไฟแรงเกินกระทะไหม้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ ล้างกระทะใหม่ก่อนแป๊บนึง ไฟแรงเกินก็ไหม้น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราใหม่กัน คราวนี้ขนมปังลงไปก่อนเลย เนี่ยก็ จะเศร้าวะได้บรรยากาศด้วยเนี่ย <laughs> ก็มีแต่ ผู้ใหญ่แถวบ้านนะครับผม ก็รู้จักกันไปหมดนะครับ อืม เมื่อกี้ใช้ไฟแรงเกินครับ ย่างแรงเกิน เดี๋ยวเรามาย่างใหม่ครับ บรรยากาศดีไม่พอนะครับตอนนี้ ฝนลงเม็ดนะครับ <laughs> มีฝนนิดนึงครับ โอ้โห ว่าจะชิวๆสักหน่อย ชิวๆมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อ้าว ก็มาโดน ฝนตก ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับ แต่ไม่แรงครับ แต่ไม่แรง แต่เราก็อยู่ได้ครับ ได้หมดครับ ได้หมดครับผม นี่ ขนม ขนมปัง ย่างเนยนะครับ อื้อหือ อร่อย บรรยากาศโคตรดี อืม อร่อยมากครับ นี่ขนมปังย่างชีสย่างเนย เก็บตัวนี้ก่อน ตัวตัวนี้แพง ตัวนี้แพง ตัวนี้แพง ตัวนี้ใช้ดีครับ กันสั่นนะครับ สมูทเอ็ก ขนมปังส่วนที่ไหม้เราจะไม่กินนะครับ อันตราย วันนี้ก็ ก็ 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 ก็เสียดายนิดนึงครับ เพราะว่า ว่าจะมาเอา เนี่ยครับ มุมฝั่งนี้จะเป็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ว่า น่าจะเป็นหาง หางพายุเข้านะครับ หางพายุเข้า อืม ตอนนี้ก็มีฝนนะครับ ลงเม็ดมานะครับ ก็เริ่มค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะ อ่า เสียดายจังนะครับ อ๋อ บรรยากาศกำลังได้เลย เดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์บางส่วนเข้าถุงก่อนนะครับ ขยะ ก็ประมาณนี้ครับ สายแคมปิ้งนะครับผม นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์เข้าไปในรถก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ฝนค่อนข้างที่จะตกแรงนะครับ กินสักหน่อยก่อนสักหน่อยก่อน ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้ได้ได้นี่ ขนมปัง อื้อหือ ไฟชีสก็ไม่ได้เอามาครับ โอเคนะครับ ใส่ไม้เอ่อกันสั่นแม่ด้วยก็ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปใหม่ๆชิวๆคลิปท่องเที่ยวคลิปกินคลิปนอนนะครับคลิปงานนะครับเดี๋ยวเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เราก็ไม่ได้ดวงอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่าเราก็ได้พายุแทนนะครับ ครับ อุปกรณ์เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์แล้วก็กลับบ้านก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามครับ Esso Life Freedom นะครับ